สวัสดีทุกคนกลับมาพบกับ reaction ของเราอีกครั้งหนึ่งเนาะวันนี้คิดว่าเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันดีกว่า วันนี้จะไม่ได้มา react เนาะ เอ็ม วี เพลง K-pop แต่ว่าจะมาฟังเพลงไทยเนาะซึ่งเราอยากฟังเพลงนี้มานานมากอยากดู เอ็ม วี มานานมาก เพราะว่าเห็น spoil ใน TikTok อะไรเงี้ยเออน่าจะปังก็คือเพลงฟ้ารักพ่อของ Badmixy หรือว่ามิกเฉลิมศรีนั่นเองทุกคนก็ตื่นเต้นมากเพราะว่า รู้สึกว่าผลงานเนาะผลงานจริงๆของเอ่อมิกเฉลิมศรีเนี่ยไม่ใช่แค่เราไม่เรารู้สึกว่าไม่ใช่แค่เพลงของเขาเลยนะแต่ว่าเอ่องาน produce งานเขียนเพลงของเขาอ่ะมันแบบเลิศมากดีมากก็เลยรู้สึกว่าอืมอยาก react เนาะเพลงนี้น่าจะเป็นเพลง title ป่ะเพราะว่าเอ่อ Badmixy เนี่ยปล่อยเพลงแบบมาเซตหนึ่งใหญ่ๆแบบเบิ่มเบิ่มเลยเมื่อคืนวันก่อนแบบเป็น audio ให้ฟังแบบทั้งบั้มเลยมั้ง แล้วก็ยังไม่ปล่อยฟ้ารักพ่อเนาะน่าจะเป็นแบบ title แล้วก็เพิ่งมาปล่อยเมื่อ สิบ ชั่วโมงที่แล้ว ก็เดี๋ยวเราจะมา react เพลงฟ้ารักพ่อกัน ส่วนเพลงอื่นๆทุกคนอยากให้ไปฟังเพราะจริง แล้วก็ความหมายของเพลงอ่ะน่าจะโดนแบบแบบตรงกับประสบการณ์ชีวิตของใครหลายๆ คนลองหาเวลาไปฟังดูเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะไป react แล้วนะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่งไป ฟ้ารักพ่อ featuring ยุ้ยญาติเยอะด้วย ตื่นเต้นอ่ะยุ้ยญาติเยอะคือแบบนักร้องลูกทุ่งตั้งแต่
He miss me all the time.
เด็ก
He love me as away. He give me Gucci bag and he give me big money.
เปิดมาเลิศมาก
I can feel because of you.
นางโชว์มาก
I don't care people talking to me.
แล้วเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยอะ
You are my little love.
feel แบบยั่วยั่วบิวบิวแผ่วๆก่อน
เงินทองมันเป็นของนอกกาย ดวงใจนี้มอบให้ป้าป๋าหนูไม่ดื้อแล้วก็ไม่งอแงนะคะ
อ่าครั้งแรก ข้างหลังคือ The Gang
แต่บางทีก็มีเรื่องวุ่นวาย จริงๆไม่อยากกวนใจป้าป๋าแต่ตอนนี้หนูเดือดร้อนจริงๆนะคะถึงแม้ว่าป้าจะแก่ ไม่จะดีโอแต่แบบเนี้ยน่ารักจะตาย
โอเค
อ้อนทั้งวันยังไว้ไม่ darling มา
feel เปย์ปะซื้อของให้หน่อย
sugar daddy หมดใจลาที่พาให้พ่อรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยเงินในบัญชีไม่พอใช้พอโอนให้ฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากได้รถคันใหม่นะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อมา
อุ้ยชุดเซ็กซี่มาก เลิศอ่ะ ป้าโอนเงินให้หนูแล้วนะ
sugar daddy หมดใจลาที่พาให้พ่อรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยกระเป๋าดีๆต้องมีใช้พอซื้อให้ฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากได้คอนโดใหม่นะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อนะนะมา
เลิกลากปะ เลิกลากมาด้วย ต้องไป เอ็มวีรวมดาวแน่เลยอ่ะ คุณเด่นป้าคุณเด่น
No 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 darling
โย
เลิกรัก เป็นคุณเด่นว่า
is B Y Y Y ฝาสั่งอะไรหรือยังแหมรู้ใจจัง
บทแบบซินดังในเรีย มาแล้วพี่ยุ้ยญาติเยอะ
สั่งที่หนูชอบ แปะซับปลาช่อนตัวใหญ่ต้มยำน้ำใส
ลุคพี่ยุ้ยคือแบบแตกต่างจากตอนเราเด็กเลยอ่ะ
หนูชอบชอบโอมากาเสะ chef's table ชั้นดีเชิญกระดอนแรมเซ่จัดให้ทีสิ่งที่หนูชอบ
เฮ้ยป้าตือ
แต่มีอีกสิ่งที่หนูอยากจะขอพ่ออะ
รวมดาวจริง
ถ้าฟ้าต้องเสียตัว ฟ้าต้องได้เป็น
โอเค
ถึงแม้ว่าป้าจะแก่
ถึงแม้ว่าป้าจะแก่
ไม่ daddy แต่แบบเนี้ยน่ารักจะตาย
ก็
อ่อนทั้งวันยังไหวไหม darling มา sugar daddy หมดใจลาที่มาให้พ่อรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยเงินในบัญชีไม่พอใช้พอโอนให้ฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากได้รถคันใหม่ในแค่นะคะนะฟ้ารักพ่อมา
เออ choreography
sugar daddy หมดใจ
เพลงติดหูนะเนี่ยพอเด้อ
ลาที่มาให้พ่อรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอ
มันมีความเป็นแบบ
ให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยกระเป๋าดีๆต้องมีใช้พอซื้อให้ฟ้าหน่อย
city pop อะ มีความเป็นแบบ city pop disco pop
ได้ไหมและอยากได้คอนโดใหม่นะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อแลกด้วยหัวใจ
มีความแบบฟังก์ นิดนึง
ให้ด้วยทั้งกา
เออ
ยอยากขอบคุณฟ้าที่นำฟ้ามาเจอพ่อ
glow scene
คนที่แสนดี
เซ็กซี่มากอ่ะแต่ละชุด
คือพ่อคนนี้ จะเป็นเด็กดีตอบแทนที่ฟ้ารักพ่อ มา sugar daddy หมดใจ
มาแล้ว
ลาที่มาให้พ่อรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยเงินในบัญชีไม่พอใช้พอโอนให้ฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากได้รถคันใหม่นะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อมา sugar daddy หมดใจลาที่มาให้พ่อรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยกระเป๋าดีๆต้องมีใช้พอซื้อให้ฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากได้คอนโดใหม่นะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อ
ซีนแอร์โฮสเตสกับสจวต เห็นชุดสจวตปะ ชุดเม็ดมากหันหลังทีคือช็อก อ๋อเปลี่ยนชุด
No no my darling ooh, no no no
เฮ้ยเฮ้ย
darling นะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อ
เพราะว่าเกย์
No no my darling ooh, no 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 darling นะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อ
โอ้ อ่านไม่ทันแต่ว่าแบบคนมาร่วมเยอะมาก เออเอาสั้นๆเลยทุกคนเราชอบว่ะเราประทับใจเรารู้สึกว่า สิ่งที่เราอยากชื่นชมมากที่สุดสิ่งที่เรารู้สึกว่า เราว้าวเลยอ่ะ คือเมื่อกี้ดูเพลินมากดูแบบ ดูแบบไม่ได้คิดว่าจะจบเมื่อไหร่เลยอ่ะคือแบบเพลินมากเพราะรู้สึกว่ามีลูกเล่น ให้ดูตลอดทั้งเพลงคือมันไม่ใช่แค่ลูกเล่นในเนื้อเพลงในเพลงนะแต่ลูกเล่นใน เอ็ม วี อะไรเงี้ยคือ คือเมื่อกี้รู้สึกว่าดูรอบเดียวยังรู้สึกว่ายังจับ จับลูกเล่นเม็ดต่างๆในในเพลงได้ไม่หมดเลยอะ เราชอบความ creative concept ที่ดึงเรื่องเลยาดอกส้มสีทองมาใช้ แล้วพอมัน adapt เข้ากับ เอ็ม วี ใช่ปะเอ้ย adapt เข้ากับเนื้อเพลงอะ คนที่ดูเรื่องเลยามาแล้วพอฟังอะจะรู้สึกว่า เห็นภาพ เห็นภาพ concept เห็นภาพหนังอะแล้วเข้าใจเลยชัดทันทีว่าเนื้อเพลงจะสื่ออะไรเนื้อเพลงจะสื่อว่าตัวตนของ ของบุคคลที่หนึ่งที่เป็นคนร้องเพลงอะคือใคร มี objective อะไรอยากได้อะไรต้องการอะไรอะไรเงี้ยอืม vision คืออะไร เพราะว่าธีมเรื่องระยามันช่วยให้เราเข้าใจผ่านเนื้อเพลงด้วย ส่วน เอ็ม วี ค่อนข้างเราชอบนะเรารู้สึกว่ามันมีหลายๆฉากที่ feel ดูหอแต๋วแตกเอางี้ดีกว่าเพราะว่ามันเป็นการ parody อ่ะ parody scene scene ที่แบบทุกคนน่าจะรู้จักกันดีซีนดังๆจากเรื่องเลยาอือฮึแล้วก็ ชอบพวกแบบ costume เซ็กซี่เซ็กซี่ที่เป็นแบบบนเครื่องบิน สีทองอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า มันเซ็กซี่แต่มันเป็นศิลปะมันสวยอ่ะอืม แล้วก็มีอันมีอันหนึ่งที่ชอบมากเลยเรารู้สึกว่า อ๋อนอกจากความครีเอทีฟแล้วอ่ะมันมีความตลกด้วยอ่ะคือเรารู้สึกว่ามันมีหลายรสชาติในเพลงนี้มากเราตลกแต่มันไม่ได้ตลกกากแบบหอแต๋วแตกนะมันตลกแบบ ตลกแบบเฮ้ยคิดได้ไงเฮ้ยตลกว่ะเฮ้ยแบบกล้าเล่นเนาะอะไรเงี้ยเออ ในขณะเดียวกันเพลงก็เพราะคือเราได้ได้รับหลายอารมณ์ไปพร้อมๆกันเพลงเพราะ ดนตรีดีเพลงติดหู เนื้อเพลงครีเอทีฟอะไรเงี้ยแล้วแบบตลกด้วยแล้วก็แบบใน เอ็ม วี ก็เลิศด้วย setting ต่างๆอะไรเงี้ย ว้าวกับ choreography กับกับการแบบการดึง แอลสเตสจวตมาเต้นอะไรเงี้ยด้วย แล้วก็มี สิพวกมุมกล้องอะไรเงี้ยคือแบบบางอย่างเราเราแบบรู้สึกว่าเออถึงยุคนี้มันจะมีการเปิดในเรื่องแบบว่าการเปิดเผยเรือนร่างเซ็กซี่ขึ้นแล้วเนาะแบบเรารู้สึกว่า ทุกวันนี้ใครเซ็กซี่ก็ปกติแต่เรารู้สึกว่า วิธีการ การ pan มุมหรือว่าการที่เขา present อะเราก็ยังว้าวแล้วตกใจอยู่แบบอุ้ยฉันจริงกางเกงในอะไรเงี้ยเออก็คือมัน เลิศอะไม่รู้จะพูดว่าไงเหมือนกันก็ประมาณนี้ทุกคนชอบมากเลยฟ้ารักพ่อแล้วจริงๆแบบ ดนตรีเพลงแนวเพลงอะเป็นแนวเพลงที่ถูกจริตเราด้วยเราชอบแนว city pop แนว disco pop แนว retro pop อะไรเงี้ยชอบมาก อืม เออไม่พูดถึงตอนเปิดเพลงไม่ได้รู้สึกว่า intro ดีมาก intro คือเป็น feel แบบ เราชอบนะเพลงที่ intro เป็นเหมือนการร้องแบบแนวแบบ ballad นิดนึงแล้วค่อยแบบว่าส่งพลังเข้าสู่เพลง feel แบบอารัมภบทประมาณนี้ก็ทุกคนไปไปดูกันอย่าลืมเนาะแล้วก็ใครคิดเห็นยังไงก็พูดคุยกันได้เนาะฟ้ารักพ่ออืมต้องกลับไปดูซีเรียแหละซีนคุณเด่นจะซื้อกระเป๋าโอเคทุกคนลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้านะบ๊ายบาย